สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาแนะนำเว็บงานออนไลน์มาใหม่ มาแนะนำกับสมาชิกทุกคนด้วยค่ะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนวิธีการสมัครนะคะก็มีดังนี้นะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ เราจะมาเจอหน้านี้นะคะ ช่องแรกให้ใส่อีเมลของเรานะคะ หรือจะเป็น Gmail ก็ได้นะคะ จากนั้นก็กดรับรหัสยืนยัน แล้วเราก็เข้าไปในอีเมลของเรานะคะ แล้วก็นำตัวเลขที่เขาส่งมาในเมลนั้นนะคะ มากรอกตรงนี้นะ ส่วนช่องนี้นะคะ ให้ใส่ชื่อจริงของเรานะคะแอดขอแนะนำว่าให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนช่องนี้กับช่องนี้เป็นรหัสผ่านนะคะ แนะนำให้ใส่ หกถึงสิบ ตัวขึ้นไปนะ จะเป็นตัวเลขผสมกับตัวอักษรภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ เมื่อใส่ข้อมูลครบหมดทุกช่องแล้วนะคะ ก็กดยืนยันการสมัครได้เลยนะ หรือใครมีบัญชีอยู่แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ หลังจากที่เราสมัครแล้วนะคะ หน้าตาของเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เว็บนี้เป็นงานเกี่ยวกับกดไลค์ TikTok นั่นเองนะคะ สมาชิกที่สมัครเข้ามาใหม่นะคะ ต้องไปขอนะคะ ขอเป็น วี ไอ พี หนึ่งนะ ขอ วี ไอ พี หนึ่ง กับแอดมินนะคะ สมัครเข้ามาทีแรกเรายังเป็น วี ไอ พี ศูนย์อยู่นะ จะไม่สามารถทำงานได้นะคะ ให้ไปทักไลน์ขอแอดมินนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ ไอ ดี ไลน์ของแอดมินไว้ใต้คลิปนะคะ ไลน์แอดมินนะคะ นี่นะคะ อ่า ก็ทักคนนี้ไปนะ จากนั้นให้แคปหน้าของเรานะคะ อ๋อ ก่อนที่จะไปขอนะคะ เข้าไปตั้งค่าก่อนเนาะ แอดมินเขาบอกว่าให้ไปตั้งค่าบัญชีธนาคารก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อืม ให้กดไปตรงฟันเฟืองนะคะ ให้กดตรงนี้นะคะ เข้าไปตั้งค่าธนาคารของเราก่อน ให้กดเข้าไป ตรงนี้นะคะ กดไปตรงฟังฟันเฟืองนะคะ แล้วก็กดข้อมูลธนาคารนะ แล้วกดเข้าไปเลย ให้กด เลือกธนาคารนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อของเรา แล้วก็ เลขบัญชีของเรานะคะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะ จากนั้นก็ กดรับรหัสอีกครั้งนะคะ แล้วเราก็เข้าไปในอีเมลของเรานะ แล้วนำตัวเลขตรงนั้นมากรอกตรงนี้ เมื่อใส่ข้อมูลครบทุกช่องแล้วนะคะ ตั้งค่าบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันนะคะ หลังจากกดยืนยันแล้ว ค่อยแคป ค่อยแคป เอ่อ ไอ ดี ของเรานะคะ แคปหน้านี้นะ แคปหน้านี้นะคะ แคปหน้านี้ ไปขอ วี ไอ พี หนึ่ง จากแอดมินนะคะ เราต้องตั้งค่าบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยก่อนนะ ถึงไปขอได้นะ เขาก็จะบอกว่าให้ตั้งค่าบัญชีธนาคารนี่เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็แคปให้เขาเนี่ย แคปหน้าที่เราตั้งบัญชีธนาคารให้เขานะคะ จากนั้นเขาก็จะส่ง วี ไอ พี หนึ่ง ให้เรานะคะ หลังจากที่ได้เป็น วี ไอ พี หนึ่ง แล้วนะคะ มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ระดับสมาชิกของเรานะ ถ้าใครได้ วี ไอ พี หนึ่ง แล้วก็ไปทำงานได้เลยนะคะ กดเข้าไปตรงนี้นะ จากนั้นกดรับงานมาเลยนะคะ สี่งาน ห้างานนะคะ ห้างาน ห้างานงานละสี่บาท หนึ่งวันเราก็ได้วันละยี่สิบบาทนะ กดรับมาหมดเลยนะคะ ห้างาน อันไหนก็ได้นะคะ อันนี้มันจะมีแต่ TikTok นะคะ หลังจากที่เรากดรับงานมาแล้วนะ ห้างานเราก็ไป ที่คำว่าบันทึกภารกิจตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเปิดนะ เว็บนี้ให้กดไลค์ แล้วก็ติดตามเฉยๆนะคะ ไม่ต้องแคปภาพนะ อ่ะ กดเปิดเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ กดหัวใจ กดติดตามนะคะ แล้วก็กดถอยออกมา กดถอยออกมานะคะ กดย้อนกลับมา จากนั้นให้กดคำว่าส่งนะคะ กดนี่แบบนี้ ง่ายๆนะคะ สำหรับเว็บนี้การทำงานง่ายมาก เห็นไหมคะ ไม่ต้องแคปภาพส่งเลย แค่กดหัวใจให้เขาแล้วก็กดติดตาม ก็คือกดบวกตรงนี้นั่นเองนะ กดบวกตรงนี้ แล้วกดย้อนกลับไปนะคะ เหมือนเดิมเลย กดย้อนกลับไปนะคะ แล้วกดส่งนะคะ ทำงานชิ้นต่อไปได้เลยค่ะ กดหัวใจ แล้วกดติดตาม กดย้อนกลับมา ไปใหม่นะคะ กดย้อนกลับมาแล้วกดส่งค่ะ เว็บนี้นะคะ ถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เท่าเข้าบัญชีธนาคารนะ หลังจากทำงานเสร็จแล้วเราก็ทำงานชิ้นต่อไปได้เลยนะคะ แล้วกดย้อนกลับมา แล้วก็กดส่งค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จนะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ห้างานสำหรับ วี ไอ พี หนึ่งนะคะ อันนี้เขากำลังตรวจอยู่นะคะ เมื่อกี้มีอยู่ ยี่สิบบาท นี่เขากำลังตรวจงานอยู่นะ ถ้าเราจะเช็คว่างานเราตรวจไหม เราเสร็จสิ้นไหม เราก็มาดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันไหนที่ได้รับการอนุมัติเงินก็จะเข้า ยอดให้เรานะคะ อันนี้เราตรวจอยู่นะคะ เหลืออยู่งานหนึ่งนะคะ วันละยี่สิบบาทนะคะ อันนี้เหลืออยู่งานหนึ่งที่ยังไม่ตรวจ วี ไอ พี หนึ่งนะคะ วี ไอ พี หนึ่งที่เราขอนี้นะคะ มีอายุหนึ่งเดือนนะคะ เขาให้เราทำฟรีอยู่หนึ่งเดือนนะ แต่สมาชิกที่สมัครเข้ามาก่อนอื่นเลยต้องไปตั้งค่าบัญชีธนาคารนะคะ โดยตั้งค่าตรงนี้นะ ตรงรูปฟองเฟืองนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยเข้าไปตั้งค่าตรงนี้นะคะ ตั้งค่าให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยแคปหน้านี้นะคะ แคปหน้านี้นะคะ ไปให้แอดมินนะคะ เขาก็จะส่ง วี ไอ พี หนึ่งให้เรานะ จากนั้นก็ค่อยไปทำงานนะคะ สำหรับการถอน ถ้ายอดเงินตรงนี้เราเราถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เราก็กดถอนได้เลยนะ นี่กดถอนได้เลยนะคะ ถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนรายละเอียดของการถอนเงินนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับเว็บนี้นะคะ กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดส่งงานแค่นั้นเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องแคปภาพเลยนะคะ ถือว่าเป็นงานอีกเว็บหนึ่งที่ง่ายมากๆเลยนะคะ สมาชิกฟรีทำได้นะ ให้ทำตามที่แอดบอกนะคะ ส่วนใครสนใจเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าใครสมัครต่อลิงก์แอดนะคะ แอดก็ขอบคุณมากนะ ใครที่กำลังมองหาเว็บงานออนไลน์มาใหม่ สมาชิกฟรีทำได้นะคะ แอดก็ขอแนะนำเว็บนี้นะ เพิ่งมาใหม่เลยนะ ลองเข้ามาศึกษาทำกันดูนะคะ บางทีถ้าใครทักไปหาแอดมินแล้วแอดมินตอบช้าก็คอยนิดนึงเนาะ เพราะว่า คนเขาอาจจะทักไปหาเยอะนะคะ คอยนิดนึงนะ ถ้าใครได้ วี ไอ พี หนึ่งมาก็ไปเริ่มทำงานเลยนะคะ อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจว่าสมาชิกที่ ที่เราแนะนำโดยที่ว่าไม่ได้อัพ ไม่ได้อัพหรือว่าเติมเงินเข้าไปเนี่ยได้ค่าคอมหรือเปล่านะคะ อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจเพราะว่าแอดก็เพิ่งสมัครนะ ส่วนใครที่อยากจะเชิญเพื่อนก็ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปที่คำว่าเชิญเพื่อนจากนั้น ให้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็เข้าไปใน ไลน์ นะ แล้วก็ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นลิงก์มานะ ให้เราสแกน คิว อาร์ Code เอานะคะสำหรับเว็บนี้ โอเคค่ะ สมาชิกท่านไหนที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ